ไม่เกินห้า
ไหนเจลลี่เอามาชิมดูสิ ให้แม่ตรวจสิ เจลลี่กำลังจะเอามาให้ตรวจแล้วนะคะ สวยกับเพื่อนไหม เนี่ยเขาบอกว่าสร้างความแตกต่าง อันดับแรกนี่ก็คือเรื่องของแก้วนะคะ เนี่ยสร้างความแตกต่างในเรื่องของแก้วที่วางเต็มได้ อันนี้เขาแก้ปัญหาเก่ง พอน้ำเขานิดเดียวก็ใส่น้ำไปนิดเดียวใช่ไหมมันกลัวจะไม่สวยใส่มาแค่นี้เองเขาก็ใส่น้ำแข็งไป2 ครั้งเลยทีเดียวนี่ค่ะคนนี้นะคะ ของคุกกี้กี้ชิมดูสิแล้วแม่ชิมดูหน่อย รสชาติไม่แตกต่างนะ
ใช่
รสชาติไม่แตกต่าง นี่ก็ วันนี้ก็มาดูเด็กๆม็อกเทล สอบ การผสมเครื่องดื่มม็อกเทลนะคะน้ำผลไม้ ว่าสีสันสวยงามสักเพียงใดในเวลา5 นาทีบางคนทำ3 นาที บางคนทำ4 นาที คนทำ3 นาทีเหมือนจะไม่คล่องแต่3 นาที คนเหมือนคล่องกลับเป็น4 นาทีเนี่ยนะ แต่ว่าทุกวันนี้มันจะต้องเอาใจลูกค้านะ คุณครูกิกี้ เอาใจลูกค้าหมายความว่าคุณต้องเร็ว ลีลาคุณต้องเด็ด นะ ต้องเร็ว แล้วก็ลีลาก็เด็ดด้วยเนี่ยสำหรับคนที่จะไปออกไปประกอบ เป็นนักธุรกิจผู้ประกอบการเอง มันต้องคิดทำไมถึงต้อง คุณครูกิกี้บอกทำไมถึงหลากหลายต้องหลากหลายทุกวันนี้เนี่ย จะไปแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้าอย่างนั้นไม่ได้ หน่อไม้น่าไปทำได้เยอะแยะ เห็นไหม ทำประกอบอาหารได้เยอะแยะอันเดียวกัน ม็อกเทลก็เช่นเดียวกันนะคะลูกนะคะ ดีมากๆเลยดูเพื่อนดีมากๆเลยอยากตั้งใจดูอ๋อรถด่วนขบวนสุดท้ายแถว3นั่งเต็มเอียดนะ
ใช่ อันนี้ที่สอนให้ผสมเพราะว่าไปฝึกงานที่ไหนนะมาเขาหลักคือเขาจะปล่อยให้ทำแบบนี้เลยค่ะแม่
โอ้
ใช่ค่ะ
โหเหรอให้
ที่หนูไปดูเด็กที่ไปอยู่กับเด็กอะค่ะเขาจะใช่ค่ะก็เทอมที่แล้วที่ว่าสอนแบบนี้ค่ะเด็กก็บอกว่าที่สอนไปก็คือได้ใช้หมดเลย
ทำเองเลย โอ้
ใช่ค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะแบบนี้เลย
ที่ออกไปฝึกงานเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็
ก็เด็กก็จะได้ไม่ตื่นค่ะมาก
ค่ะ ไม่ตื่นใช่ไม่ตื่นเพราะว่าการตื่นเต้นเนี่ยมันปรับตัวยากสักหน่อย
ใช่
คนมองมือมองเท้านะ มองมือว่าเราจะไปในทิศทางไหนสะอาดไหมอะไรอย่างเงี้ยความสะอาดนี่ต้องมาที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ความแตกต่างด้วย
แบบ
บางคนก็กรีดบางคนเนี่ยอย่างเจลลี่เนี่ย ใส่ไม่ให้โดนน้ำแต่ก็ของนัดเนี่ยใส่ให้โดนน้ำไปด้วย
หั่นบางกว่า
ใช่ใช่
นี้
หั่นบางกว่าแล้วทีนี้ รสชาติของตัวนี้ก็จะซึมเข้าไปด้วย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ที่แตกต่างก็คือแก้วเห็นไหมคะนี่คือความแตกต่างเราจะต้องสร้างความแตกต่างบางคนตื่นเต้นที่แก้วนะ ตื่นเต้นที่แก้วนะอย่างแม่นี่ เวลาที่ไปเที่ยวงานโอท็อปเขาบอกว่าแก้วกาแฟจากไม้ไผ่ อู้มันน่าจะหอมไม้ไผ่กับแก้วด้วยเอามากินในหอมไม้ไผ่กับหอมกาแฟแม่ชอบกินกาแฟดำเนี่ยโอ้แต่มันกินไม่อร่อยเชื่อไหมมันหอมอย่างลงตัวแต่มันกินไม่อร่อยมันไม่เห็นเลยหรอกมันไม่เห็นไอ้น้ำอยู่ในนั้นน่ะ มันจะต้องเห็นมันจะต้องคนมันจะต้องเอามาดมแล้วก็มองเห็นไหม แก้วไม้ไผ่ของเราก็เลยไม่ แก้วใสรูปแบบต่างๆยังขายได้นี่คือ สร้างความแตกต่างแต่ก็ต้องสร้างจากความรู้สึกของคนด้วย นะคะ ขอบคุณแม่หรือยังหัวหน้า
นักศึกษาทำความเคารพ
เจลลี่เหรอลูกเหรอ แม่กินเยอะไม่ได้ก็เบาหวานมันจะขึ้น <laughs> เบาหวาน